สวัสดีครับ ช่องจายา channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่คอกหมูคือเก่านะครับ ซึ่งยามเช้าๆ เนาะ ก็มาให้อาหารหมูกันนะครับ ซึ่งมื้อวานนะครับ ก็จะมีหมูคลอดใหม่เนาะ หนึ่งตัว ก่อนไปรับชมนะครับ ก็มาเบิ่งหมูก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคอกหมูขุนนะครับ หมูขุนจำนวนห้าตัวนะครับ ซึ่งคอกหมูขุนเนาะ ก็แบบใช้ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งเฮ็ดจากไม้กระถินนะครับ กระถินที่ตัดมาให้แพะนี่นะครับ ตัวนี้ขนาด 2 คูณ 2 นะครับ ห้าตัวเนาะ ก็พื้นที่จริงๆ ก็น้อยไปอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใหญ่มาจริงๆ นี่จะสามารถอยู่บ่ได้นะครับ ตัวนี้จำนวนห้าตัวเนาะ ซึ่งเป็นแลนเลดนะครับ ตัวนี้เนาะ แม่เพิ่นเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ช่องขนาด 2 คูณ 2 นะครับ 2 คูณ 2 เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกอนุบาลนะครับ คอกอนุบาลตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นจำนวนหกตัวนะครับ มีทั้งดำทั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์ทดแทนนะครับ แม่พันธุ์ทดแทนเนาะ ตัวนี้จะเป็นแลนเลดนะครับ แลนเลด นี่ก็สถานะตั้งท้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นแลนเลดนะครับ แลนเลดเนาะ นี่นะครับ หมูเพิ่งคลอดใหม่เนาะ วานแข็งแรงดีนะครับ จำนวนเก้าตัวนะครับ เก้าตัว สวยๆ ใสๆ นะครับ เก้าตัวเนาะ ซึ่งแม่ของเขาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแม่ของเขาจะออกเป็นทางลาดไหวนะครับ หูสีๆ แน่ เป็นหูปกนะครับ ลาดไหวเนาะ ลาดไหว อันนี้ก็ลูกชายน้อย ลูกชายใหญ่ <laughs> ตัวนี้ก็สถานะตั้งท้องอยู่นะครับ ตัวนี้เนาะ ช่วงนี้ราคาหมูก็ โอ้ย ลงขนาดนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ่งอยู่ในพื้นที่อุบลเนาะ อำเภอโพธิ์ไทรเฮานี่ สิอยู่ประมาณ ตอนนี้เฉลี่ยเลย อยู่ 75 ถึง 79 นี่นะครับ ถึง 79 เนาะ หัวอาหารก็มีแต่ขึ้นนะครับ หัวอาหารเนาะ สำหรับพื้นที่ของคอกหมูนะครับก็จะ มี วางเป็น ให้เป็นล็อกนะครับล็อกแม่พันธุ์ล็อกขุนนะครับด้านบนนะครับผมจะ เทพื้นเพื่อไว้นะครับ เทพื้นเพื่อไว้ เพื่อให้การบริหารจัดการเวลา ผู้นั้นผู้นี้มาเลือกชมหมูนะครับมันจะได้ย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การ ให้อาหารก็จะสะดวกสบายนะครับ ที่ผ้าคลุมอยู่นี่ก็จะเป็น ลำอ่อนนะครับกับหัวอาหารเนาะ ให้หมูนะครับเป็นที่เก็บอาหารเนาะ ในรูปแบบก็จะเป็นคล้ายกับ อยู่ซ่องเรียงเดียวเลยนะครับซ่องเรียงเดียว ซ่องเรียงเดียวนะครับ เดี๋ยวมาชมหมูกันนะครับชมหมูกัน ด้านหลังก็จะเป็นขี้หมูนะครับขี้หมูในขั้นไหนเอา หายใส่กระสอบอยู่นะครับ ด้านหลังเนาะ
ไปตัดคลิป
ด้านหลัง สำหรับวันนี้เนาะก็พา ท่านผู้ชมนะครับมา เบิ่งหมูคอกซื่อๆนะครับ หมูแม่สาวนะครับ ได้จำนวน9ตัวนะครับ ซึ่งก็ เป็น ไปตามเป้าอยู่นะครับซึ่งซื้อมาแต่น้อยเนาะ ส่วนอีก สิ้นเดือนนี้ก็นะครับก็จะมีอีก2ตัวที่จะคลอดนะครับก็ ถ้าบ่อยากพลาดติดตามคลิปดีๆของจายา channel นะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องจายานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ สำหรับวันนี้จายา channel ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ